น่าจะบอกปานไหนก็เลยเปลี่ยนมาเป็นหัวอาหัวจุมมาเป็นน่งหัวบาทนี่ให้ภูมวดออไปนั่งน่งที่สองบาทบนี่นั่นซือคุณคุณแล้วเนาะครับเริ่มออกมาแล้วลนะเหยนเพเมืองฟ้าถ้าจะบอกวันนี้ใช้บริการปรัะดูบวกอีจ้าบวกจรอบวกผู้ใหญ่ทรงศักดิ์บวกโคตตองว่าจังสั้นซะอวาไงไง่างง่ายๆลถส่วนห้านอาหารตั้งรักวิไลพร1818มือนี่ใส่บริการสีพายของ พันแสงเจ้านั่งอยู่เรื่องหัวไม่ได้ตีพันแสงพร้อมกันนั้นก็มีเขลางนครเจ้าจากลำปางครับนาเวยคอนหวานจากนครสวรรค์นี่นาวาศักดิ์สิทธิ์เจ้าพรสวรรค์บ้านเสียงควันเมืองหาดเจฟองใช่และธิดาพาคำจากบ้านผาโป่งเมืองทับรบาดแข่งปริมไสยเจ้าถูกต้องแสดงว่ารวมดาวกระจายทั้งประเทศไทยและสปปราวปานเตเฮ็ดและเจ้ารวมบุ่ยปุ๋ยเลยครับ เป็นกาไรเป็นกําไรเป็นบุญตาของพี่น้องชาวหนองคายกําไรที่ได้ชมได้เชียร์ได้ชมผีพายระดับประเทศทั้งสองประเทศใชาครับก็ต้องขออนุญาตพี่น้องชาวเรือทุกลำทุกทีมนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ไปหาเติมน้ำมูกน้ำมันไว้เนาะตกมากตกแรงมากนางโลบักหงาบัวแมนนี่เอาละครับลอยลำเข้า เียบทุนเลยครับ่องน้ําแดงเรือดีร้านอาหารตั้งหลัก18 18่องน้ําน้าเงินเรือดีจากสปปเราเช่นเดียวกันครับในนามเหือนแพเมืองฟ้าตอนนี้ท่านผู้ชมในเบสเทียบีเรือยาวถ่ายต้อสดอีกไม่กี่ชีวิตจะถึงหมื่นแล้วครับพี่ชมครับเอาแล้วครับแม่คู่นี้บอกว่าเป็นประวัติการของการไล่สดสำหรับเฮือนแพ้เมืองฟ้าวันนี้มาในสีเสื้อใหม่มีนามสกุลบอกว่าน้ำเพชร จเจริญทรัพย์เอ,อิร์แ,แล้วเจ้าเฮียตัวสิ่งแสงพระจันทร์หวมกับเจ้มิลินอุมาณิจันทร์นะส่งเหือลำนางกาวเข้าประกวดเจ้าดูสิว่าคู่นี้ไม่รู้ว่าจะออกทางด้านใดแต่ว่ามองดูหนะ้ามาดูตาในหัวนี่คุ้นเคยครับคุ้นเคยเมื่อวานนี้เจอกันไหมซาลีคู่นี้บอกถือกันเจ้าอ,อยู่คนละสายออวันนี้บอกว่าโคจรมาเจอกันเพื่อเยี่ยงเป็นที่หนึ่งที่สององ,องสายก็บอกว่า มันเอากันแน่ครับมันสักกันแน่ครับนิ่งลงไปมาเบ่งกันว่าตั้งรักหลังจากผ่านมรสุมนาสายดีมาผ่านมาจนได้เมืองมาพ,อพ่อครับเหือนแพ้เมืองฝ้าน้ำเผ็ดเจร,ริญศพจะไหออกออกออกมาลจา้ามา,มาลจา มีห้องน้ำแดงในน้ำของเพื่อนร้านอาหารตั้งหลัก18 18ใส่กับเนื้อด,ดีในน้ำของแพเมืองฟ้าร้านน้ำเพชรเจริญซับโซนกระหม่มแข่งขันมาเบิร์กที่บ้าห้องน้ำแดงเปิดภายแหงแซ่ขึ้นมาร้านอาหารตั้งหลัก18 18ไม่ต่างคนตา่างหนีต่างคนตาคน่ตางคู่ขีบสูสียังหนีก็บอกน้ำแตกพกัพกพกักออกมาละว้ยมาบ <c oughs> ังกันว่าเฮือนชวนจากแข่งสยนีโปลีในน้ำของร้านอาหารตั้งหลักวิไลพร18 18ตอนนี้ตีแหงแซ่ขึ้นมาส่วนอีกรอบหนึ่งสาวสวรรค์ในเขตในน้ำของเงิน ตีแหงแางนีออกมาจากนครไก่สอนพมิฬตีแหงแางนีออกมาพมกันว่าอีประมาณ3 0มเมตรสุดท้ายไผจะเขาลักไซโนกันไม่รู้ไผไหมายรู้ไขเป็นไข่มันยอมกันเลยห้ามหัวกันเลยนะฮะห้ามหัวไม่งั้นโดนสองมาบากกันนี้น้ำแต่แต่จุกใจสบายแต่บอกฉันว่าหนีไวสัตว์น้ำน่ยใหญ่ทังไงไม่ว่าจะเป็นองค์พญานาคที่กำลังทำบังไฟอยู่ตรงนี้ที่กำลังทำบังไฟนี่รบไปก่อนค่นี้อันตรายไว้อันตรายถ้ามาแบบนี้จะเข้าทุนสุดท้ายแล้วยังมาเมอกันอยู่ยังรู้ไม่ออกบอกไปเลย เรบห้อยองเหียนเหือนแพเมืองฟ้าขอญาตประกาศผลการในขันในเที่ยวที่16ครับตามตารางการในขันนะองน้ำแดงร้านอาหารตั้งหลักเวียงจันทร์ครับหรือว่าร้านอาหารตั้งหลัก18 18ลองน้ำน้ำเงินเหือนแพเม,เ,มเมืองฟ้าเจดิลกรรมการขอญาตตัดสินใี้เราในล้องน้ำน้ำเงินเหือนแพเมืองฟ้าปเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้ผมก็ เงินเทพีบเมืองฟ้านะครับน้ำเพชรเจริญทรัพย์เชรินคนสวยนะครับเออเข้าเป็นที่หนึ่งของสายไปครับสมควรให้ตั้งหลักหนึ่งเป็นแปดเข้าเป็นที่สองของสายครับโอ้โหชวดเฉือนกันประมาณคืบตือ้อลุกนะครับคืบต,ตอนนี้ท่นานผู้ชมขึ้นเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันการจัดการ